จากคุณวรรณานะคะบอกว่าแม่ของป้าเนี่ยเป็นลิ้นหัวใจมีหินปูนเกาะ พอมีหินปูนเกาะก็จะทำให้เปิดก็เปิดไม่ได้นะคะเปิดไม่สุดเนาะจะปิดก็ปิดไม่ลงแบบนี้เนาะเกิดอาการลิ้นหัวใจตีบลิ้นหัวใจรั่วนะคะคือมีหินปูนเกาะเนาะแล้วก็กลัวแม่ต้องผ่าจังเลยแม่เป็นเบาหวานความดันคือในกรณีที่หินปูนเกาะไปแล้วเนี่ยค่ะโรคลิ้นหัวใจเนี่ยมันไม่ได้สามารถที่จะมียารักษาแต่การรักษาค่ะคือต้องผ่าตัดแล้วก็ไม่ใช่ว่ามันตีบมันรั่วแล้วอ่ะเราผ่าตัดเลยก็ไม่ได้มันจะต้องรอให้ถึงระดับหนึ่งแล้วถึงจะผ่าตัดทั้งนี้ทั้งนั้นมีเหตุผลค่ะการที่คุณหมอจะผ่าตัดให้เราเนี่ยท่านจะต้องประเมินก่อนว่าความเสี่ยงระหว่างผ่ากับไม่ผ่าอะไรเยอะกว่ากันนะคะถ้าความเสี่ยงของการไม่ผ่ามีเยอะกว่าก็ต้องผ่าจะดีกว่าไม่งงนะเพราะนั้นค่ะในการที่จะอย่างผู้ป่วยถ้าเกิดหินปูนเกาะเยอะๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องจำเป็นต้องผ่านะคะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนี่เข้าใจว่าสำหรับคุณแม่คุณแม่ของคุณป้านะคะอาจจะเป็นที่ลิ้นเอออติกก็ได้ซึ่งซึ่งซึ่งจะเดี๋ยวปัจจุบันนี้วิธีการนะคะเขาอาจจะไม่ต้องผ่าตัดแล้วก็ได้เป็นแค่สายสวนเข้าไปเรื่องวิธีเนี่ยว่าคนไข้ต้องผ่าหรือว่าใช้สายสวนก็ปรึกษาคุณหมอได้เลยอย่างไรก็ตามค่ะการผ่าตัดเราต้องเตรียมตัวนะคะเพื่อให้เราฟื้นตัวไวค่ะเพื่อให้เราไม่ต้องมีภาวะแทรกซ้อนหลังจากการผ่าตัดร่างกายจะต้องแข็งแรงหัวใจจะต้องแข็งแรงนะคะก่อนการผ่าตัดครั้งนี้แนะนำทาน HRT เสริมนะคะพี่พาสามารถที่จะทักนี้เข้ามาส่วนตัวเพื่อจะทำการสั่งซื้อหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยเพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องคุณนี้ใจสั่นทำยังไงดีมีคำตอบสามารถพบกับนี้ได้เป็นประจำค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายสามโมงตรงอันนี้ค่ะอดีตผู้บริหารงานพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ค่ะปัจจุบันนี้เป็นที่ปรึกษาทางด้านสุขภาพเชี่ยวชาญการใช้ธรรมชาติบำบัดสำหรับโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะนี้ศึกษาเพิ่มเติมมาทางด้านศาสตร์ชะลอวัยภาคประชาชนค่ะและผู้เชี่ยวชาญการใช้สารเสริมอาหาร